โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม vindictusเซิฟ NA กันอีกรอบหนึ่งมาวันนี้เรามาอยู่กับซีรีส์น้อง Lynn เป็น EP แรกกันเลยนะครับผม EP แรกผมขออนุญาตเปิดในซีซั่นที่ 3 เลยแล้วกันนะฮะ คือซีซั่นตั้งแต่ซีซั่น1ถึงซีซั่น2เนี่ยเราลงจนเอียนแล้วนะครับผมดังนั้นเราก็จะมาเริ่มซีรีส์หลังๆบ้างแล้วกัน เพราะตอนนี้มันอัปเดตไปไกลมากแล้วนะฮะ แต่ผมก็ยังไม่เคยไปถึงซีซั่น4สักที ถึงแม้ตัวหลักผมจะถึงแล้วก็เถอะอ่ะ งงไหม <laughs> เอาเป็นว่าซีรีส์น้อง Lethor เนี้ยผมตั้งใจว่าจะยันไปให้ถึงซีซั่น4เลยนะฮะ จะพยายามยันไปให้ถึงแล้วกันนะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วดันหลังๆเนี้ยพวกเราไม่ค่อยจะได้เห็นกันนะฮะ นอกจากซีรีส์น้อง Lynn นะฮะ น้อง Lynn เนี้ยไปถึงบาร์เลอร์แล้วแต่ก็ยังไม่คืบหน้าต่อเลยนะฮะ ส่วนซีรีส์น้องเบลก็เทไปแล้ว <laughs> เทไปแล้ว เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรฮะ เรามาเริ่มกับน้องดีตัวใหม่เลยแล้วกันนะผม <laughs> โอเคครับผม ไม่พูดมากพรำเพลง เราก็ไปเริ่ม quest แรกของ story ของซีซั่น3เลยแล้วกันนะฮะอ้ออีกเรื่องหนึ่งครับ ผมลืมบอกไปนะฮะ โอ้ อีก2เรื่องสิ คือเรื่องแรกเวลของผมเวล97 แล้วนะครับ ถือว่าเร็วมากนะฮะ จากซีซั่น1ถึงซีซั่น2 มันก็จะอยู่ประมาณเวล 90 นะฮะ เวลเสร็จแล้วอีก 7 เวลเนี้ยผมเอามาจากในการลง Abyssal Arena นะครับผม เฮ้ย ใช่ไหมวะ <laughs> ใช่ Abyssal Arena ไหมวะ ผมลืม น่าจะใช่หรอกมั้ง บอส 10 ชั้นน่ะ อันนั้นน่ะ บวกกับเปิดคูณมันก็เลยขึ้นมาลงครั้งเดียวนะ ลงรอบเดียวขึ้นมา 7 เวลเลยนะฮะ แล้วก็อีกเรื่องนึงครับผมก็คือผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าตั้งแต่เราเล่นตั้งแต่วิ่งตั้งแต่ quest ซีซั่น1มาจนถึงปัจจุบันเนี้ย เราจะได้เงินเท่าไหร่ ถ้าเราจบซีซั่น3เนี่ยเราจะได้เงินเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้เงินผมที่สะสมมาได้จากการวิ่ง quest ตั้งแต่ซีซั่น1 quest แรกเลยนะ ได้มาแล้ว 6M อันเนี้ยผมเคยทำคลิปสอนวิธีการหาเงินในเกมนี้ไปแล้วนะฮะ ก็คือมันจะมีวิธีหนึ่งทำ quest ตั้งแต่ซีซั่น1มาไปเรื่อยๆจนจบซีซั่น3 ผมพูดว่ามันจะได้ประมาณ 10 ถึง 15M นิดๆนะฮะ แค่ทำ quest เพราะฉะนั้นเราก็มาดูกันว่ามันจะถึง 15M ไหมนะฮะ ถ้าเราเดิน quest ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผม ฟันต้นคอนี่หว่า ถ้าฟันต้นคอ โอเคครับผม บอสตัวแรกของซีซั่น3ได้ถูกจัดการไปเรียบร้อยนะฮะ 98 แล้วครับ โอเค มาประเดิมดันที่2ของซีซั่น3เรามาตบบอสแล้วนะแจ๊เตรียมตัวให้ดีๆล่ะ ไอ้เจ้าพวกนี้ โอเค ถ้าน้องเอาตรงๆนะ ถ้าน้องลีเนี่ยสามารถ เขาเรียกว่าอะไรนะ ออก smash หรือออก combo แบบต่อเนื่องได้แบบไม่มีงึกงึกงะงะ มันจะสนุกนะฮะ มันจะสนุกมากกว่านี้อีก ให้อารมณ์ให้นึกถึงตอนเราเล่นเฮิร์กแล้วกัน ถ้าใครเคยเล่นเฮิร์กนะฮะ เฮิร์กนะสับแหลกเลยนะนั่นน่ะ คือแบบไม่ติดขัดเลย <laughs> จะเปรียบเทียบอะไรกันวะ น้องลีก็ส่วนน้องลีสิเฮิร์กก็ส่วนเฮิร์ก ไม่นะ ได้อะไรมาเพิ่มก็ไม่รู้นะ คิหรือ buff อะไรสักอย่าง ไปลูก ไม่โดนจ้า ไม่โดน ไม่โดน จ้า ตกอีกแล้ว มานี่ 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 จับก็ไม่โดน <laughs> พอยเช็ค โอ้โห ความจริง title เมื่อกี้ เราควรได้ตั้งแต่ซีซั่นแรกๆนะฮะ อยากไฟบอลแล้วนะเนี่ย รีบ <laughs> ไปลูก เตะไปลูก เล่นน้องลีสนุกนะ เอาจริงๆ มันก็สนุกจริงๆนั่นแหละ ยังไม่ตาย ตายยังไม่หมดอีก เตะเสยคาง นี่ก็ด้วย เมื่อกี้เตะตัดขา มาเลยลูก มาเลยลูก ยังไง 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 เฮ้ย เกือบเมื่อกี้ เกือบ <laughs> เตะหัวหมุนครับผม ท่าสวย สวยพี่สวย ถ้ามันหันไปอีกมุมนึงอ่ะ มันจะโอมากเลยนะเมื่อกี้ แต่มันไม่หันนะ ชาร์จลูกชาร์จ มาเลย เราจะไม่ลงก็ไม่ได้ เพราะว่า <laughs> มาแบบนั้นแล้วมันต้องลงอ่ะ โอเค อ้อมหน่อยก็ได้วะ โอเคครับผม ไปต่อครับไปต่อ ไม่โดนเลย แต่เมื่อกี้ฝ่ามืออรหันต์เต็มหน้าเลยนะฮะ เต็มหน้ามอนนะ ไม่ใช่เต็มหน้าเรา เพราะว่าเราอ่ะไม่โดนแน่นอนแหละ แต่จัดการตัวฮิวก่อนแล้วกัน มานี่ มานี่ มานี่ลูก เป็นไง หมดยัง ยัง ไม่ตายอีก เรียบร้อย เตะตัดขา ยังจะมาอีกเหรอลูก ยังจะมาอีกเหรอลูก ตายยังไม่รู้ ตายแล้วล่ะ เปิดประตูลูก แปลงร่างได้ปะ ตรงนี้ควรแปลงร่างนะฮะ มันเยอะ มันเยอะ เราก็ต้องแปลงร่าง เพื่อให้กระสุนพาลาดินเนี่ยช่วยเรานิดนึง ย้ำว่านิดนึง ใช่ ไม่นิดเลยแหละ สามารถแช่แข็งมอน ได้ดีเลยแหละ แช่แข็งไม่พอนะ มี damage ด้วยนะ แน่นอนว่าต้องอัพ duration กับ passion ตามมาติดๆด้วย เฮ้ย ใช่ไหมวะ duration กับ passion แล้วก็กริบแกร็บกรุ๊ปอะไรสักอย่างหนึ่ง แกร็บนะไม่ใช่แกร็บไบนะเจ๊ <laughs> ดักคอก่อน ดักคอก่อน <laughs> โอเค ไปลูก นั่นแหละ สวยสวย สวยพี่สวย สวยพี่สวย หมดยัง น่าจะ อีกนาน มา มา ปั๊ม SP รัวๆลูก ปั๊ม SP รัวๆลูก นั่นแหละ อุ้ย เป็นไง ยังไม่หมด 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 มาจากไหนกัน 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 ไอ้ ลูกไฟพาลาดินเนี้ย มันจะออกสแมัชนะฮะ ซึ่งแนะนำว่าให้สแมัช1ก็ได้ เพราะว่าสแมัช1เนี่ย คลิกขวามันก็ตี3ครั้ง สแมัช2คลิกขวามันก็ตี3ครั้ง สแมัชที่3คลิกขวามันก็ตี3ครั้ง เพราะฉะนั้นการออกสแมัชที่เร็วที่สุดในการใช้กระสุนพาลาดินคือสแมัช1ครับ ซ้าย1ขวา3นะฮะ โอเคครับผมมาเรามาต่อกันอีกสักดันหนึ่งนะฮะ ก่อนที่จะจากกันไปนะผมในวันนี้ ปึ๊บ มา เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมแจงอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ รอบนี้มาเล่นก่อนแล้วกันนะฮะ กระแทกหน้าไปหนึ่งทีปิวสิฮะ ตายด้วยเอาสิ บอกเลย ชุด90ก็บ่ยั่นนะฮะ เราเก่งอยู่แล้ว ไอ้ตัวนี้รู้สึกจะปวดหัวนิดนึงนะเนี่ย เป็นตัวที่น่ารำคาญพอสมควร อ้าว ยังไม่ถึงนี่วะ นึกว่าถึงแล้ว มานี่ เอ้ย มา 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 เข้ามาเลย เข้ามาเลย เดี๋ยว stamina หมด ชกเอา stamina คืนก่อน เตะไป นั่นแหละ เฮ้ย ไม่เอาตัวนี้ เป็นไง ตายหมดยัง เกลี้ยง โอเค ข้างหน้ามีอีกฝูงหนึ่ง ต้องใช้คำว่าฝูงหนึ่ง อย่าปล่อย ไม่ ไม่ ข้างหน้าอีกฝูงหนึ่งมานี่ ปึ๊บ โดนหนึ่ง ตายหนึ่ง เป็นไง เป็นไง มาเลยลูก โอเค เคลียร์ เคลียร์ตรงไหนวะเนี่ย ข้างหน้าเต็มเลยลูก อุ้ย ไม่ไป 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 เอา stamina ขึ้นมา เอา stamina ขึ้นมา อุ้ย เริ่มจะใช้มัน เอาใหม่ เอาใหม่ พูดใหม่ เริ่มจะใช้ stamina เปลืองแล้วเนี่ย มานี่ เรียบร้อย มา ได้เวลาปวดหัวกับไอ้ตัวนี้แล้วนะฮะดอกแรกเปิดมามันต้องปา คุโนะอิชิใส่แน่นอน หมายถึงคุโนะอะไรฮะจึ๊บนั่นไงนั่นไง นั่นไงโดนซะด้วย คิดว่ากลัวเหรอคิดว่ากลัวเหรอ คิดว่าอุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยยังโดนยังโดน หมาตาย ต้องแก้แค้นให้หมา อย่าบึ้งอย่าบึ้งลูกอย่าบึ้งอย่าบึ้งอย่าบึ้งเกือบตาย อุ้ย ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยังโดนเหรอเนี่ย ต้องเจอฝ่ามืออรหันต์ ตบหน้าไปหนึ่งที <laughs> ถ้ามันได้อ่ะ <laughs> เกือบตายโอ้โห โอเคครับผมจบตัวนี้เป็นเลจิน่าส่วนเลจิน่า เอาไว้ part 2แล้วกันนะฮะ EP 2แล้วกันนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ